<laughs> เออเอาอึ๊บอืมอึ๊บอืมอ่าโธ่เออใครอยู่เขาเพิ่นงามอยู่พี่น้องเอ้ยเขาอันนี้เขาอันพวกเฮาซื้อให้อันนี้เนาะมันก็เลยงามถ้าเป็นข้าวให้พวกเพิ่นก็มันก็บ่ค่อยนั่นปานใดบ่อยากเนาะ
โถ แล้วเฮือนอย่าลืมแวะหาเด้อ
แม่นบ่
โดย
โอ้ยย่านบ่ย่านแล้วเฮือนเลยย่านบ่เข้ามาบ่
ต่อ โดย
เอออยากให้เข้ามาคือเก่า
โดย
เออเอ่อมื้ออื่นนี่สิหวนคืนเมื่อก่อนเพราะว่าวันที่หนึ่งนี่สิมีเซอร์ไพรส์น้องหลาน้อยเพิ่นเด้เนาะเอ่ออยากฮู้คือกันเด้นี่เนาะเอ่อสัตว์สี่ตีนสองหูตาเดียว
โดย โดย แม่น <laughs>
เอ่อยังงงอยู่แล้วเราหันพี่น้องเอ้ยยังเนาะอ่าโธ่ตัดภาพมาวัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากองแฮกองทรายหินทรายมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาฮอดหน้าบ้านเฮือนซานของน้องน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเดินเรื่องได้เลยเนาะพี่น้องเนาะยังขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่อ่าเฮือนซานน้องเพิ่นจะสมบูรณ์แบบคือฐานบันไดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิงดสิงามก็ขึ้นนำฐานบันไดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะก็มกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเด้ออันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าทุกๆภาคส่วนที่เพิ่นส่วนทำบุญเนาะพี่น้องเนาะโอ้โธ่มาเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นเนาะจักสิพอบ่พอเด้อดินบล็อกพี่น้องเอออันนี้เอ้ยเนาะทรายเครื่องหนึงเฮเครื่องหนึงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเรียบง่ายเนาะอ่าอืมอย่างนอกบ่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเสียงขวกขวกอยู่เออค่อยคำยามแรงเด้อเนาะ <laughs> โอ้โธ่เออกำลังพัดหม้อลำกำมองอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่โดนเติบแล้วบ่น้องหม้อนี่เหิงเติบแล้วบ่อ่าโธ่เพราะว่าเพิ่นจุอันจุไฟด้วนพื้นพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลยอ่าดำ อืมเอาเอาเอากำลังสิเฮ็ดหยังน้อง กำลังสินึ่งข้าว โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่ละเทื่อยังบ่เคยเห็นน้องเพิ่นนึ่งข้าวให้เบิ่งจักเทื่อเนาะมื้อนี้น้องเพิ่นมาช่วงค่ำพอดี อ่าว่าจันเข้ามา เยี่ยมยามน้องเพิ่นอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อ่าโต อึบอืม เอาได้แล้วหั่นกันเลยคัดทางในก็ดำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหม้อมันดำเนาะ <laughs> อึบอ่าให้มันเกลี้ยงแต่ทางหน้าก็พอ เนาะทางนอกมันยามัน
อย่ามัน
อืม อืม
ดังไฟก็มันดำคือ
เนาะ
จึง
ดังไฟก็ดังดำคือเก่า ทางนอกมันนี่พี่น้องเอ้ย เออ เออ เอาเอาเอา เนาะ <laughs> หลายคู่หลายคนก็ว่าโอ้ยเนาะอ่ายังบ่สมบูรณ์เด้อเฮือนน้องเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเนาะยังห้องน้ำห้องในเด้ว่าซั่นเนาะยังบ่ถึกหลักอนามัย อ่าห้องน้ำยังบ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะตัวนี้พี่น้องเอ้ยอ่าโธ่ใส่ อ่าน้ำหลายแท้น้อง พอดีบ่ เพื่อยันไผไม่หม้อเนาะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเออเนาะ เออ เอาข้างเบิ่งบัดนี้มาเบิ่งน้องเพิ่นนึ่งข้าวนำกัน พี่น้องเอ้ย เนาะ ปึ๊บ เอา เอาสบายดีป้าลุงกันอีกรอบนึงเนาะโอ้ยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย โต ว้าโธ่ไฟเราก็ลุกคักดีนี่พี่น้องเอ้ยพื้นเนาะพื้นนี่พื้นอันว่า ต้นมันได้พี่น้องเอ้ยต้นมันนี่ก็เฮ็ดเป็นพื้นได้คือกันตัวนี้เนาะ โอ้โธ่ อะ มื้อวานนี่บ่เปียกบ่โทบ่น้องอยู่นี่
บ่
โอ้ยเนาะ เออนี่ อึบสิเฮ็ดกินท่าพ่อท่าแม่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่บ่เห็นมื้อนี้จักเพิ่นไปไสมื้อนี้เนาะ
ไปหาผัก
อ๋อไปหาผัก
โดย
อ๋อ เออ โอ้อันนี้เพิ่นมาส่งแตะดนนะบ่น้องนี่
โดยประมาณสามโมง
อืม เนาะแนวละครึ่งเลยเดือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเดือแล้วอันว่า เทบันไดเจ้านะเนาะ เดือก็เอาไว้เฮ็ดห้องน้ำห้องท่าต่อืพี่น้องเอ้ย
อ้า อ ม
เป็นในบ้านสี่เดือนได้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ครบ เนาะ
อืม
<laughs> เอ ไปใส่สุดนี้นี่มีแต่คนย่องว่างามได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ <chuckles>
<laughs> เออมีแต่คนโอ้ยเนาะ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนว่าโอ้ยว่าซั่นน้องเพิ่นบ่ได้งามแต่เฮือนว่าซั่นน้องเพิ่นก็งามว่าซั่นเนาะ จื้นน่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
อืม
งามอีหลีน้องเอ้ยเนาะก็ดูดีขึ้นแล้วก็เฮ็ดแบบ สะอาดสะอ้างขึ้นหลายเนาะใส่สุดแบบนี้แหละประมาณนี้แหละเนาะ อืม
ผมฟ้องไอ้ตงานเจาะดอยเย็นนะดอยเย็นนะป่ะ
อืม
ดอย
อย่างนี้โดยเย็นโดยเย็นคือข้าวเย็นเนาะ
โดย
เอาเอาข้าวเย็นมาเด้อบ่
บ่
จะบอกฉันบ่เมื่อกี้นี่
เอาถ้วยใส่ข้าวเย็นเบิ่งเขาใส่อยู่นะเขา
เอ อ
มันบูดแล้ว
<laughs> เออเอาอืมมันแข็งแล้วตัวนั้นเนาะ
โดย
เออเอาป้าไว้ก่อนเออ
อืม
<laughs> เนาะเอาเอาพ่อแม่บ่อยู่พี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นบ่อยู่เด้มื้ออื่นมื้อแรกสร้างเพิ่นสิมาเนาะพี่น้องเนาะ
เยอะคำนะ
เอาไปไว้ลูกหล่ะเอาไปไว้อืมอืมปึ๊บบ่เป่งใส่หั่นก่อนให้ <laughs> เป่งใส่กระถางไว้แต่เฮาตักเอามันจะง่ายเนาะ
บ่แบบนี้แต่สบาย
<laughs> เอ๊บเนาะหวดอันว่าไม่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หวดบ่าวจันซื้อนั้นก็บ่ฮอดอาทิตย์หนึงซ้ำ
บ่
โดยมัน
ถ้าเดียวใหม่เลย
บ่มันหลายโมด
โอ้มอดกิน
โดย
อืม
นี่หวดบ่าวเสียงซื้อมาให้
เออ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 ตัวนั้นเป็นหวดแล้วนี่มันเป็นมวยเนาะ
บ่คือกันนะ
เอิ้นคือกันบ่เจ้าเอิ้นบ่
โดย
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นมันมอดกินตัวนั้นเนาะ
โดย
เออเออเปื่อยรวมๆไปแล้วพี่น้องมันเป็นไม้เอาหนึ่งเทื่อละซ้ำนี่เนาะแต่ละเทื่อเนาะ
โดย
เอ่อหลายคนครอบครัวเราพี่น้องเลยเนาะโอ้อ้ายไปพ่อครอบครัวหนึ่งเฮงกระเต็กมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะอยู่บ้านอาห่อเออ
จักคน
เข้าไปบ้านอาห่อรถเข้าไปป๊อโตลูกสิบสองคนเออ
มาคนลูกสิบสองคน
อืมลูกหลายดิเนาะหนึ่งเข่านี่เพราะว่ามื้อละสามหวดผู้แหละข้อยเบิ่งนี่ <laughs> เออเอาปึ๊บอืมอึ๊บอืมอ่าตัวเออใครอยู่เข่าเพิ่นงามอยู่พี่น้องเอ้ยเข่าอันนี้เข่าอันพวกเฮาซื้อให้อันนี้เนาะมันก็เลยงามถ้าเป็นเข่าให้พวกเพิ่นก็มันก็บ่ค่อยนั่นปานใด
เขา เขาเบาเตียง
เอออึ๊บอืมอ้าวมาพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายคู่หลายคนก็ว่าโอ้ยเนาะเออมาถ่ายน้องเพิ่นให้เรื่อยๆแน่อยากเบิ่งว่าซั่นเนาะเออก็ขอบขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่วงบ่เบื่อน้องเพิ่นเอ่อที่ยังฮักยังแพงน้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะเออ
อืม
<laughs> เออมาถ่ายเด้อบ่เป็นหยังแม่มักเบิ่งบ่ซั่นเนาะเอออยากเบิ่งน้องเพิ่นอยากเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านอยากเบิ่งการใช้ชีวิตเพิ่นบ่ซั่นเนาะเออก็เอาเข้ามาให้คือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้เนาะเออจนพุ่นแหละจนเฮือนซ่านของเพิ่นสมบูรณ์แบบพุ่นแหละเนาะเท่าขึ้นเฮือนขึ้นซ่านพุ่นแหละจังอ่าไปทางอื่นต่อเฮาก็ไปอยู่ทางอื่นก็ได้เนาะเวียนเวียนเข้ามาคือเก่าอ่าบ่อยากเนาะ
แล้วเฮือนอย่าลืมแวะหาเด้อ
แม่นบ่
โดย
โอ้ยย่านบ่ย่านแล้วเพื่อนเลยย่านบ่เข้ามาบ่
ดอ โดย
เอออยากให้เข้ามาคือเก่า
โดย
เออม่วนอยู่บ่พวกอ้ายมานี่ม่วนบ่
ม่วน
อืมเนาะ <laughs> เยี่ยมละกดดันซุมเจ้าบ่แม่นบ่
บ่
เนาะเออดีใจเนาะที่พวกอ้ายเข้ามาเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอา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 ข้างเลยบาทนี่เนาะ เออเนาะเอา
สิไปหกผักก่อน
ฮะ
ปะนี่ ไปหดผักก่อน
โพสพักก่อนพักก่อนพักก่อนมานั่งอยู่นี่ก่อนมาถ่ายรูปให้ก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเคียงกับหวดเข่านี่ก่อนพี่น้องไงเนาะโอ้ย
โดย
เนาะเออ สาวน้ำเพิ่นหนึ่งเข่ามานี่พี่น้องไงเนาะเพ่อเพิ่นจังใส่น้ำ หลายในหม้อเนาะ เออเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกอื่นแล้วก็เพื่อเพิ่นสิงูมา เอ่อย่านว่ามันไผมันไหม้หม้อก่อนหั้นนะเนาะ
อืม
เออมีหยังกินแลงมื้อนี้
บ่มี
บ่มี
กินผักอีแม่ไปหาผักอันนี้
โอ้กินผักอีกแหละพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เอ่อพญาติเก่าสิกลับมาอีกเนาะหากับเป็นคู่เป็นคนมานี่พี่น้องเลยเนาะเออ
โดย
<laughs> ปลาติดคุงติดคุกหยังเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
ยัง ยังเพ็กหนึ่ง
อืมแพงไปให้สร้างตัวนั้นเนาะ
เนาะสร้าง
มี
สร้างก็บ่กินคือกันเฮาเขาบ่ได้กินคือกัน
อืม เพราะว่ามัน
สร้างบ่มักคือกัน
เรากินเรื่อยแล้วเบื่อเนาะ
โดย
เอ่อเปลี่ยนอาหารนำ
ข้อยก็
ซั่นซะพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็คือกันบ่ได้กินคือกัน
เออ
น้องกิน
เออเออเออ
แม่
โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะบ่มีแนวกินสิกินผักมื้อแลงเนาะจักแม่สิได้บ่ได้ได้ผักก็ได้เนาะ
โดย แม่น
โอ้ยมื้ออื่นพุ่นแหละว่าอ้ายว่าสิเมื่อมื้ออื่นนะเนาะอ้ายว่าสิกลับบ้านก่อนแต่
โดย
พุ่นแหละวันที่หนึ่งสิขึ้นมาใหม่อีกเนาะ อ่ามื้ออื่นนี่สิหวนคืนเมื่อก่อนเพราะว่าวันที่หนึ่งนี่สิมีเซอร์ไพรส์ น้องหลาน้อยเพิ่นเด้เนาะเอ่ออยากฮู้คือกันเด้นี่เนาะ
โดย
เอ่อสัตว์สี่ตีน
โดย
สองหูตาเดียว
แม่น
<laughs> เอ่อยังงงอยู่แล้วเราหันพี่น้องเอ้ยยังนอนบ่หลับซ้ำจักสาวหลาน้อยเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่น
เอ้ามื้อนี้ อ้าย เอ่อมีครอบครัวหนึ่งเพิ่นเอาเอาหน่อไม้ให้
โดย
เออก็เลยว่าบ่ได้เมื่อง่ายอะนะ
โดย
ก็สิเอาไว้ให้เจ้าไว้ต้มกินกับแจ่วมื้อแลงเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
หรือว่าเอาไว้ สร้างมื้ออื่นก็ได้เนาะ
โดย
เออซอยกันซอยกันพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาให้แต่ว่ายังบ่ได้เมื่อง่ายยังมันเน่าซื่อๆหั้นนะเนาะแล้วก็นี่มื้อนี้เนาะ
โดยขอบใจเด้อ
เออนี่เป็นของทาง แม่ฮักพ่อฮักพ่อจันเองเพิ่นฝากถุงยังชีพมาแจกจ่ายเนาะมันสิมีข้าว
โดย
มีปลาป๋องแล้วก็อ่าน้ำปลามิกกี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เป็งนัวเออ <laughs> เออเออเอาไว้เด้อยันไก่ยันหยังซับเด้อเด้อเนาะ
โดย
เออโตเออเอาไว้กินเอาไว้กินอีกเนาะซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นมื้ออื่นเนาะซอยอีกแห่งหนึ่งเนาะเอาขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นแน่เพิ่นแวงให้เนาะ
โดย โดยขอบใจแม่เด้อที่สุดซอยน้องน้ำขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำขอให้รวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้อย่าให้มีสาธุ
เด้อ
และขอบใจทางบ่าวจันนำเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำขอให้รวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
<laughs> อวยพรเก่งเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออค่ะเอ่อพวกเฮาเข้ามาเรื่อยนี่เนาะพี่น้องเนาะอ้าโตเนาะเออเอาเอาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะพี่น้องเอ้ยเนาะสิไปฮดผักบ่
โดย
ไปไปเบิ่งอยู่ผักมันไปฮอดไสแล้วผักเจ้าเนาะ
อืม
เออ <laughs> ใหญ่เด้อบ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่าทางเบาบุญเพิ่นบ่สิ
หมอน่ะดอกตะปุย
ซื้อในพงในผักมาให้อยู่เด้เนาะอ้าโต
ดอกตะปุยตัวจะ
น้องเพิ่นอาบน้ำทางนี้พี่น้องเอ้ย
แปะเปิดลูลู
โอ้อันทางพุ่นก็มีบ่โอ้เพิ่นขยายพันธุ์พี่น้องเอ้ยโอ้สวนทางนั้นก็มีบาดนี่เนาะเออหาผักกระแยงมาปลูกเด้อบาดนี้
ลูไป เนาะ
อ้าโตโอ้ยนี่เพิ่นหดตลอดน้ำมันสิบวมน้ำตายไปเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้ำใกล้เด้เพิ่นหดเอาหดเอาเช้าแรงเช้าแรงจังได๋นี่มืดอื้อคือเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นหยังได้หญ้า <laughs> เนาะเอออืมหดหลายเพิ่นบวมน้ำตายได้ลูกหล่าเอ้ย
บ่
เนาะมื้อมื้อหนึ่งหดสองเทื่อบ่เช้าแรงหรือว่ามื้อละเทื่อบ่
บ่ บ่ได้ฮดเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ฮด
โอ้หดมื้อละเทื่อเอา
มื้อเช้านี่บ่ได้ฮดโดย
เพราะเมื่อวานนี่ฝนตกเด้เนาะเอ่อล้างล้างบาดนี้ล้างอันขี้ดินออกจากใบเพิ่นอืมฮึบหมักอาเตียวพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่ออาเตียวเพิ่นก็งามเด้นี่กำลังขึ้นพริก <laughs> อ่านี่ผักหอมผักหอมในบ้านเจ้าเอิ้นหยังล่ะ
อืม ผักหอมคือกัน
ผักบัวเด้
บัดสะปอย
ลัสไป
บัดสะปอย
บัสเปย
เออแม่
บัสเปยนี่อันคือผักบัวเนาะ
ผักบัว
เออหมากอันนี้ได้หมากหมากเด่นนี่ได้หมากเด่น
มักเล่นคือกัน
หมากเด่นคือกันเอ่ออันนี้ผักผักอันนี้บ้านเจ้าเอิ้นหยังผักนี่
โดย บัดเทิม
ผักเทิม
บัดเทิม
<laughs> บ้านข่อยเอิ้นผักเสริมเนาะเออบ้านเราเอิ้นผักเทิม
อืม
พี่น้องเอ้ยอืม <laughs> เนาะเอามาตอนค่ำๆแบบนี้ก็สิเห็นบรรยากาศน้องเพิ่นหดผักหดหญ้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะเอ่อพอดีแหละมื้ออื่นเพิ่นเลยสร้างเพิ่นสิมาดำเนินการเรื่องตัวเฮ็ดบันดงบันไดเนาะขึ้นไปอีกอ้าวโธ่ อืมๆๆใครถือว่าน้ำเรามันแห้งอยู่เนาะอึ๊บ อืม มารอบหน้านี่ให้ได้กินน้ำเด้อ
โดย
<laughs> พอดีให้มันทันขึ้นเฮือนโอ้บ่ทันดอกเนาะพี่น้อง
บ่ทัน
เออเฮือนเราแล้วได้เด้นี่พี่น้องไอ้มีแต่สิหามื้อหาวันเท่านั้นได้บาดนี่เนาะ เออขึ้นมารอบหน้านี่ห้อยมื้อสันวันดีมื้อดีวันงามนี่ก็
โดย
จัดการเอาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอ้ยเอาหดผักหดหญ้าซะสะน้องเนาะทางอ้ายสิไปทางอื่นต่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เนาะเอาสบายด
สบายดี
เนาะเอ่อต้อนรับอันหลายคู่หลายคนซะ
ี
พี่น้องเอ้ยไปเนาะ หดผักหดมี น้องเพิ่นก็ได้พี่น้องบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เนาะมื้อเช้านี่ก็ปัดเฮือนเลื่อมมาบมาบอยู่เนาะหลายคู่หลายคนว่าบ่อยากให้เอาน้องเพิ่นเอา พลอยเนาะปัด อ่าบ่ให้เอาพลอยกวดแบบว่าถูพื้นหั้นนะเนาะมันสิ มันมันสิเปื้อนคือเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออซื้อ อันอิหยัง ไม้ถูพื้นให้น้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะก็เทื่อหน้าเทื่อในอีกก่อนพี่น้องเอ้ยทางพวกเฮาสิซื้อมาให้เนาะอันนี้ค่ำแล้วมื้อนี้เพิ่นปิดแหละร้านก็ได้เนาะเอ่อหาร้าน อ่านั่นก่อนพี่น้องก็สิ อ่าว่ากันใหม่เนาะ เอ่อเล่าเข้าเราบ่ได้หัวบ่มื้อวานนี่เนาะ เอ่อหัวหั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ปาโธ่เนาะแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยตอนแลงๆเนาะอ่าแผงไกลมาบ้านน้องน้ำคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อก็มาเบิ่งเฮือนงามบ้านงามเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จ เรียบร้อยเกี่ยวกับตัวบ้านเนาะพี่น้องเนาะอ่ายังขั้นตอนตัวบันไดนี่ก็ถือว่า จบสิ้นภารกิจของสร้าง พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วแต่เฮาสิจ้างต่อหรือบ่พอส่ำนี้ก็ ว่ากันใหม่อีกตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเอ้ย หลังบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า งดงาม แล้วก็สะอาดสะอ้างเป็นรูปทรงแบบว่า เปิดรับความเย็นได้สบายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เอ่อเป็น ประตูประต่าง อ่าเปิดอ้อมข้างเลย มันจังระบายลมระบาย อ่าความร้อนยามหนาวยามร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาถ้าผู้ใดอยาก เอาไปประยุกต์ใช้เอาแบบเอาแผนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่างบก็สิประมาณอยู่แสนปลาย เนาะอ่าราวๆแสนแสนกว่าๆบ่ฮอดสองแสนว่าซั่นซะเฮือนหลังนี่พี่น้องเอ้ยอ่าประเมินด้วยคร่าวๆเนาะเพราะว่าไม้ตอกหอกตามค่าส่งค่าสร้างนะประมาณหมื่นกว่าๆอ่าอันแสนกว่าๆเนาะอ่าบ่ฮอดสองแสนพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี่เนาะรวมทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละเนาะอ่าบ่ฮอด สองแสนบาทบ่ฮอดเด้อพี่น้องเด้อเนาะขนาดใหญ่พอสมควรอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากะราวๆมุ่งแสนแสนหกแสนเจ็ดเนี่ยว่าจันคิดเบิ่งนะอ่าซาที่ทีมงานเพิ่นสรุปยอดเข้ามาแต่ละคนแต่ละคนนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าสิประมาณนั้นอยู่ที่ว่าเฮาเอาหยังใส่เท่านั้นเนาะอ่าอยู่ที่เฮาเอาสิ่งของที่มันดีมันแน่นมันหนานะเนาะก็อยู่ในลาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่หลุดลื่นกันบ่หลายเนาะเออกะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอ้ยงามเนาะพี่น้องออลึ <laughs> ไปซะเนาะพี่น้องทางบ่จันสำหรับคลิปนี้ก็อยากขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ใจดีจากประเทศอ่าสหรัฐอเมริกาเนาะอ่าเพิ่นร่วมสมทบส่วนหลังคาพี่น้องเอ้ยทนผ้าทนฝนทนแดดทนฝนเนาะอ่าอยู่กับหลังคานี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นห่มเป็นเงาให้เนาะอ่าก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุญขอบคุณเด้อแม่เด้อเนาะอ่าเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามพี่น้องเอ้ยเนาะบอกแต่ว่าแม่ใจดีจากทางต่างประเทศก็พอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่รัฐ โอไฮโอเนาะเมืองโคลัมบัสพี่น้องเอ้ยเนาะกะสหรัฐอเมริกาพูดเลยว่าซั่นซะอ่ะจังใดก็ขอบพระคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะขอให้แม่จงมีแต่ความสุขสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะเย็นกายเย็นใจเนาะอ่าปักซุ่มซุ่มเย็นขอให้เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้เต้าอ่าผู้ทุกข์ผู้ยากแบบนี้อีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ทางบ่จันไปก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อไปพี่น้องเนาะ